เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise กันบ้างดีกว่านะครับผมก็ จะมาแนะนำนะครับผมวิธีการผ่านนะครับผมเป็น mission ล่าสุดเป็นน่าจะเป็นบอสให้เรามาเก็บคะแนน ซึ่งมันจะเป็นประจำอยู่ทุกครั้งอะที่เวลาแบบ มันมีเรือหรือว่ามีตัวละครใหม่อะไรเข้ามานะครับมันก็จะต้องมีด่านอวยตัวละครใหม่เป็นการคูณแต้มนั่นเองนะครับผมก็มา เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูทีมที่ผมใช้ผ่านแล้วกันนะครับต้องบอกว่าถ้าใครไม่มีตัวใหม่ ถามว่าลำบากไหมมันก็ไม่ลำบากหรอกมันมีตัวอื่นที่สามารถใช้ได้แต่มันก็จะต้องเสียเวลาในการที่จะต้องดอง turn นะครับผมในการคูณแต้มเก็บคะแนนต่างๆก็จะค่อนข้างเสียเวลาแต่ถ้าเกิดใครตัวครบนะครับผมเหมือนผมก็มาดูเลยนะครับผมก็แน่นอนครับว่าเพื่อน นะครับที่ผมแนะนำเอา นะครับผมจริงๆเป็นแนะนำให้เป็นใครก็ได้ครับโอ้ยกดผิดอีก แนะนำให้เป็นใครก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น เคียมอนนะครับหรือว่าโอเด้งได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมใช้โอเด้งใช้เคียมอนแล้วกันนะครับผมคือต้องบอกว่า รอบนี้ผมเรียกว่าอะไรมีดวงกาชาเยอะมากๆเลยนะครับดูได้ทั้งโอเด้งได้ทั้งเคียมอนคู่คือครบอะผมไปแอบเปิดมาแล้วก็ได้เฉยเลยนะครับก็ เดี๋ยวอธิบายหน้าที่หลักๆนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับของด่านนี้ก็คือมันจะมีบอสรองนะครับออกมา2ตัวนะครับผมนั่นคือทางด้านของคิงและก็ควีนนะครับผมมันจะสลับกันออกมาผมไม่มั่นใจว่ามีแจ็คด้วยหรือเปล่านะครับเพราะตอนที่ผมเล่นผมเจอแค่คิงกับควีนเนาะถ้าเกิดเพื่อนคิดว่ามันมีแจ็คด้วยก็บอกผมได้นะครับแต่ผมเจอแค่2ตัวนี้มาสลับกันออกมาแต่ step จะคล้ายๆกันนะครับผมหลักๆเลยที่ต้องเตรียมมาคือ1นะครับผมชอปเปอร์ความสามารถคือล้างเผาไหม้ถามว่าถ้าไม่มีชอปเปอร์เอาใครแทนดีจริงๆมันมีตัวเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้องชิราโอชิกับน้องมันเชอรี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนั้นก็เป็น6ดาวตัวละครเก่าเวลาก็เอามาใช้ได้คือหาตัวที่ล้างสถานะเผาไหม้เอามาอยู่ในทีมเท่านั้นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นตัวคูณแต้มก็ได้นะเอาเป็นตัวที่ drop ในด่านนี้ก็ได้ไอตัวเขียวอ่ะ6ร่องนภาตัวเขียวอ่ะที่ drop ในด่านนี้ก็ได้ถ้าจำไม่ผิดนะมันก็ล้างเหมือนกันนะครับผมแต่ชอปเปอร์มันคูณแต้มไงผมก็เลยเอาชอปเปอร์มาใช้แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งสำคัญมากนะก็คือทางด้านเอส กับซาโบสองตัวนี้เป็นตัวละครที่โคตรดีมันดีมาตั้งนานแล้วนะครับผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเปิดและน่าจะได้มันบ้างแหละนะครับมีความสามารถในการล้างโซ่ล้างปิดกั้นท่าไม้ตายกับตันเปลี่ยนลูกแก้วทุกตัวไปตรงสีโคตรดีนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ชื่ออะไรแล้วผมจำไม่ได้แล้วเปิดได้เหมือนกันโชคดีเลยนะครับผมจำไม่ได้แล้วโทษทีเนาะตัวนี้ก็มีความสามารถในการล้างนะครับเอฟเฟกต์ลดพลังโจมตีจะต้องเอาไปด้วยคือด่านมันโดน buff เยอะมากๆเลยนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวไปเล่นในด่านให้ดูนะครับว่าเล่นอย่างไรนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูเลยวิธีการเล่นเลยดีกว่าครับผมโอเคมา ตรงนี้เราก็จริงๆเราดองท่าไม่ตายนิดนึงก็ได้นะให้เอ็กกับซาโบอ่ะแต่ถ้าเกิดใครสายรีบไม่ต้องดองก็ได้นะเดี๋ยวผมลองเล่นแบบไม่ดองดูดิ มันจะได้ไหม มันจะทันไหมเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะมีด่านให้เราได้ดองอยู่นะฮะเดี๋ยวพาไปดู นี่ผมเล่นแบบไม่ดองนะแบบว่าตีผ่านตีผ่านเลยนะ สังเกตเห็นว่าถ้าไม่ตายของเอ็กซ์ซาโบจะค่อนข้างที่จะต้องใช้เวลาเก็บนิดนึงนะครับแต่ตัวอื่นอะถ้าไม่ตายค่อนข้างจะไวไหมด่านนี้อาภู โดนไพ่กับตันนะครับของทางด้านโอเด้งไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจเนาะก็ ดอง turn หลักๆเลยคือ ดองครับดองถ้าไม่ตายก็ตีไปด้วยก็ได้มันเพราะไงเราก็ตีไม่ตายอยู่แล้ว เนี่ยปะเพราะเราตีมันไม่ตายอยู่แล้วครับผม โอเค เผาไหม้ ให้มันเผาอยากเผาเผาไปครับไม่ต้องไปสนใจเนาะหลักๆสำคัญนะครับเอสซาโบแล้วก็ชอปเปอร์ให้วางอยู่ในตำแหน่งล่างเหมือนผมเลยนะครับผมแล้วจะบอกว่าทำไมถึงต้องวางอยู่ในตำแหน่งล่างโอ้โหกดผิดนะจริงๆอย่าพยายามกด perfect นะถ้าโดนเผาไหม้อยู่มันน่าจะโดน damage แรงมากนี่ผมโดน 8,000 นะโอ้โหโคตรแรง โดนเผาไหม้อีก มันจะตายให้ได้ก็เพื่อนๆคือจะโหดไปไหนครับถามจริง ดูโหดมากเลย เดี๋ยวเราถ้าไม่ตายเอสเต็มนะเราก็เริ่มบวกเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราต้องเขาเรียกว่ารีบเก็บมาแล้วนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับเหลือมา2 turn นี่แหละพอแล้วนะครับหมุนเคมอนทีลุยเลยครับเอาให้ตายเลยครับ จำไว้ว่าเหลือมา2 turn พอแล้วครับ เรียบร้อยเนาะ โอเค มาครับอันนี้ผมเจอทางด้านของ คิงนะครับผม คิมบัฟเผาไหม้เพลิง4 turn นะครับผมแล้วก็ล็อกปุ๊บแหนนใบกับตันเราอีก 4-7 turn ability เหลือ 4 ทำไม ability ผมน้อยจังวะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเหตุผลที่เราเอาเอ็กซาโบมาเพื่อการนี้แหละครับผมเนาะก็ตามนี้เลยนะครับต้องบอกว่าตามนี้เลยหมุนอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กด skill ทางด้านของ S แล้วก็ซาโบไปครับ เรียบร้อยว่าล้างออกหมดแล้วนะครับกด skill ชอปเปอร์ไป ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม นามิเอามาทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมใช้ skill ทางด้านของเคมอนตัวรองก็ได้นึกถึงหนึ่งที โอเคแล้วก็ลุมตีเลยนะครับต้องบอกว่าลุมตีเลยตายแน่นอนนะ เรียบร้อยครับแค่นี้เองนะครับผม โอเคก็ผมเรามาดูนะครับตอนที่เจอกับควีนบ้างดีกว่านะครับผมมา ปึ๊บโอเคโดนเหมือนเดิมเลยครับเห็นไหมโดนเผาไหม้เหมือนเดิมเลยปึ๊บโดนล็อกโซ่นะครับเห็นว่าต่างจากทางด้านของแจ็คนะแจ็คเอ้ย <laughs> พูดผิดคิงจะโดนใบกับตันควีนจะโดนล็อกโซ่นะครับผมเหมือนเดิมเลยครับกด skill นะครับหมุนของ X กับซาโบขึ้นมาก่อน1ทีนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ล้างไปครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับแล้วก็กด skill ของชอปเปอร์ ล้างเผาไหม้ เรียบร้อยครับผมกด skill ของเคียมอนนะครับหมุนลงมา1ทีกดไปด้วยก็ได้ กดท่าไม่ตายของเคียมอนตัวล่างของเราไปเลยครับ ถ้าใครไม่มีเคียมอนเหมือนผมก็ให้หาตัวที่ buff damage แรงๆมาใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ตายอยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ก็ลุมตีไปเลยครับผม จึก เรียบร้อยครับ เป็นไง step เหมือนกันเป๊ะๆเลยครับไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับผม นะครับพยายามเก็บลูกแก้ววาโนะไว้นะครับแต่จริงๆถ้าเราเอาเคียมอนมามันก็มีโอกาสออกอยู่แล้วไงไอตัวนี้มันจะเปลี่ยนลูกแก้วเราด้วยนะครับดูนะครับ เป็นไงเห็นไหมเปลี่ยนลูกแก้วเราเป็นลูกแก้วเนี่ยเหมือนลูกแก้วพิษนะครับ แล้วก็จะโดนลดพลังโจมตีเห็นไหม โดนลดพลังโจมตีนะครับออกไป3 turn นะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรนะครับหมุนก่อน1ทีเอา buff แล้วก็ใช้ skill นะครับผมเอาของอันนี้ก่อนโอเด้งก่อนแม่งเลย มาดิ มาดิ ใช้ไปให้หมดเลยนะครับจริงๆใช้ให้หมดเลย ใช้ไป ดาบพิฆาต อัชูล่าปะเนี่ยจำไม่ได้นะล้างไปเรียบร้อย นะครับผมแล้วก็ใช้ skill ของเกมอน ล้างเกาะไป จริงๆตายนะครับแค่นี้ตายแน่นอนนะครับ step พอถึงตอนนี้เหมือนกันเป๊ะเลยไม่ว่าจะเป็นคิงหรือเป็นควีนนะครับในด่านรองบอสนะครับ step นี้เลยนะครับแล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรครับลุมตีไปเลยครับ เรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับผมไม่ยาก step เหมือนกันเป๊ะๆเลยใช้ไม่ต่างกันเลยกด เอสซาโบแล้วก็ตามด้วยชอปเปอร์และด่านสุดท้ายกดทุก skill ที่มีอยู่ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ยากแต่ถ้าเกิดเรามีตัวไม่พออันนี้ยากแล้ว <laughs> อันนี้ต้องบอกเลยถ้าเรามีตัวไม่พออันนี้ยากแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองไปปรับ ให้เข้ากับ ID ของเพื่อนๆดูแล้วกันนะครับว่าเรามีตัวอะไรบ้างที่แก้สถานะพวกนี้ได้นะครับลองไปปรับดูนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะเนาะผ่านกันนะครับเพราะว่าเป็นอีเวนต์มาไม่มีอะไรทำก็มานั่งฟาร์มชิวๆแบบผมนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม